นะคะ อ่ะ3ยกกำลัง x เท่ากับ27พอมาเป็น <laughs> ร้องไห้นะร้องไห้ไอตัว x มาขนาดปกติยังไม่พอยังมาใส่ในเลขชี้กำลังอีกนะคะทุกคน เวลาไอ้สมการของเราเนี่ยเวลาเราอ่านเนี่ยเราอ่านจากซ้ายไปขวาถูกไหมเราเป็นคนไทยค่ะอ่านภาษาไทยจากซ้ายไปขวาเราไม่ได้อ่านจากบนลงล่างเหมือนภาษาจีนนะคะไม่ได้อ่านจากขวามาซ้ายนะคะเราอ่านจากซ้ายไปขวามันคือสิ่งปกติที่เราทำแต่สมการในทางคณิตศาสตร์เนี่ยคุณจะอ่านซ้ายไปขวาหรือขวามาซ้ายเนี่ยมันมีค่าเท่ากันถ้าคุณคั่นด้วยเครื่องหมายเท่ากับคุณลองเปลี่ยนใหม่คุณลองเอา27มาไว้ข้างหน้าแล้วเอา3ยกกำลัง x ไปไว้ด้านขวาแล้วลองอ่านใหม่27เท่ากับก็คือ27คือ3ยกกำลัง x ความหมายก็คือ27มันคือ3ยกกำลังอะไรคะ จบเลยชีวิตคิดไม่ออกค่ะ27มันคือ3ยกกำลัง3ค่ะทุกคนหาตัวมาเติมแล้วให้มันมีค่าเท่ากันเท่านั้นเอง นะคะที่อาจารย์บอกว่าเดี๋ยวอาจารย์จะให้ตัวที่มันเป็น ตัวที่ควรจำก็คือยกกำลัง2ยกกำลัง3ยกกำลัง4ให้นะคะเดี๋ยวเพิ่มให้นะคะเพราะฉะนั้นอีตัว x ข้างบน นะคะ คือสองข้างมันต้องเท่ากันอ่ะคือเหมือนเราไปทำศัลยกรรมอีกแล้วนะคะสงสัยอยากทำเหลือเกินช่วงนี้นะ ก็คือ x จะมีค่าเท่ากับ3นั่นเองตอบข้อ ที่2ค่ะ เรื่องง่ายเนาะเป็นไงเรื่องเลขยกกำลังเริ่มง่ายขึ้นหรือยังนะคะบอกเลยว่าโจทย์มันไม่ได้ยาวนะคะนี่แหละค่ะ